สวัสดีครับในช่วงนี้มาติดตามข่าวกีฬากับผมพงศธร ลอตระกูลนะครับเริ่มต้นกันที่ศึกมอเตอร์สปอร์ตสุดยิ่งใหญ่อย่างรายการบุรีรัมย์ Festival of Speed ก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับโดยที่ในปีนี้มีทีมสัญชาติไทยลงชิงแชมป์ถึงห้าทีมด้วยกันครับ ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เตรียมเปิด track รองรับศึกมอเตอร์สปอร์ตบุรีรัมย์ Festival of Speed ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้โดยที่จะมีตัวแทนทีมแข่งไทยนะครับในศึก จี ที Asia สองพันสิบห้า สนามสุดท้ายรวมทั้งสิ้น ห้า ทีม อาทิเช่น สิงห์มอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ที่ขับโดยปิติพิรมภักดีเพื่อล่าแชมป์ต่อหน้าแฟนความเร็วในบ้านเกิดนะครับโดยการแข่งขันตลอด สาม วันก็จะเป็นการแข่งรายการ จี ที Asia Series ที ซี อาร์ International Series แล้วก็ ที ซี อาร์ Asia Series นั่นเองนะครับ โดยที่ในงานนี้นะครับทางด้านของนายตนัยสิริชาญวิทยารมณ์ผู้อำนวยการบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็ได้พาทีมงานแวะมาเยี่ยมเยียน Daily News และก็ New ที วี ของเรานะครับเพื่อมอบตั๋วเข้าชมสนามทั้ง สาม วันแบ่งเป็นประเภท grandstand ใบละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ side stand ใบละ ห้าร้อย บาทนะครับซึ่งทาง New ที วี ก็จะมอบให้กับผู้ชมทางบ้านรวม ยี่สิบ ใบกติกาก็ง่ายๆนะครับแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด ว่าต้องการรับตั๋วเข้าไปชมการแข่งขันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางทีมงานก็จะติดต่อกลับไปเพื่อมารับตั๋วเข้าไปชมฟรีทันทีนั่นเองครับ เนี่ยนะครับรูปชมของบัตรที่อยู่ในมือผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากไปชมที่จังหวัดบุรีรัมย์แบบสดๆนะครับก็อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่หมายเลข สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด นะครับโดยยื่นความจำนงว่าต้องการไปชมรายการนี้ที่บุรีรัมย์เดี๋ยวทีมงานก็จะติดต่อกลับไปนะครับต่อกันที่ทางด้านของลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมจัดการแข่งขันศึกเทนนิสสองรายการใหญ่ที่หัวหินครับ เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนายกลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันเทนนิส เอ ที พี Challenger Tour ในรายการ อี เอ หัวหิน Open Presented by Singha Corporation และการแข่งขันเทนนิส ดับเบิลยู ที เอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค Series ในรายการ อี เอ หัวหิน Championship Presented by Singha Corporation นะครับโดยจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่สนามหัวหินเซ็นเทนเนียลคลับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในแต่ละรายการนะครับก็จะชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่าประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทขณะที่รายการแรกของฝ่ายชายนะครับก็มีแฝดต้นตองต้นต้องนะครับสนฉัตรสัญชัยรัติวัฒน์ร่วมล่าแชมป์ส่วนฝ่ายหญิงก็จะมีทางด้านของลักษิกาคำขำร่วมลงแข่งขันด้วยครับ